เบอร์หนึ่งราชบุรีผมว่าเบอร์หนึ่งในยุคนู้นด้วย
ใช่
ปู่เข็มเหรียญนี้สภาพนี้ นี่ถือว่าสวยมากแล้วนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของปู่เข็มเนี่ยก็ คือถ้าใครคือแค่ว่าเราเริ่มเล่นพระ เรายังไม่ได้รู้จักวัตถุมงคลดีๆหลายๆอย่าง พอมาอ่านประวัติปู่เข็มหรือว่าดูคลิปเรื่องราวปู่เข็มแล้ว
อืม
ใครๆก็อยากแขวนปู่เข็ม
ใช่
ใครๆพอได้ฟังแล้วจะรู้สึกว่าปู่เข็มเนี่ยท่านน่าจะเป็นพระเกจิที่เหลือนั้นต้องหลักล้าน
ใช่
เป็นอาจารย์หลวงปู่ไข่ครับ
ใช่ จากภูไข่เชิงเลน
เป็นอาจารย์หลวงปู่ไข่ เป็นพระเกจิที่รอห้าเนี่ย นิมนต์เข้าวัง รอห้าเนี่ยนับถือปู่เข็มมาก นะครับพระราชทานเรือประจำตำแหน่งให้พระราชทานจีวรพระราชทานผ้าแพรลายปักพระราชทานรองเท้า เอาว่าตอนที่ฉลองวังบูรพาภิรมย์เนี่ย ปู่เข็มเนี่ยได้รับการนิมนต์ล่วงหน้าหนึ่งปีนะ
อื้อหือ
ซึ่งข้าราชการในวังตอนนั้นน่ะต่าง รอที่จะได้รดน้ำมนต์หลวงปู่เข็ม ที่ศักดิ์สิทธิ์คือน้ำมนต์
ใช่
ใครที่โดนคุณไสยโดนของได้น้ำมนต์ปู่เข็ม หายหมดใครเจ็บป่วยไม่สบายรดน้ำมนต์ปู่เข็มจะหายหมดใครที่อยากเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งรดน้ำมนต์ปู่เข็มจะดีหมด น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของปู่เข็มปู่ไข่ยังต้องมาเรียน นี่คืออาจารย์ปู่ไข่ ในพิพิธภัณฑสถานราชบุรีเนี่ยผมบอกเลยว่ามีชื่อปู่เข็ม
ใช่
คนในรั้วในวัง นะฮะคนพื้นที่คนรวยข้าหบดีตลอดลุ่มน้ำแม่กลอง นะครับมีอะไรต้องมาหาปู่เข็มปู่เคยได้ยินแล้วปู่เข็มไล่ผีมอนไหม คือบ้านใครถูกผีมอนทำ
อืม
ต้องให้ปู่เข็มไปจัดการแก้ให้หมด
อืม
ปู่เข็มศักดิ์สิทธิ์มากก็ถึงบอกว่างานศพท่านลิเกคืนหนึ่งสามสิบกว่าคณะ คือหนึ่งคณะต่อหนึ่งเจ้าภาพ
ครับ
เท่ากับหนึ่งคืนน่ะมีเจ้าภาพชนกันคืนละสามสิบกว่าคน ปีสองสี่หกสี่เหรียญนี้พระองค์เจ้านิพันธ์ภานุพงศ์สร้างให้ ก็ตอนปีหกสองอ่ะท่านไปสวดฉลองวังบูรพาภิรมย์ไง
ครับ
วังบูรพาของเจ้าฟ้าภาณุรังสีนิมนต์พระเกจิราชบุรีไปทั้งหมดด้วยกันแปดรูปเนี่ย ปู่เข็มนี่เบอร์หนึ่งเลยที่ที่รับนิมนต์ล่วงหน้าก่อนหนึ่งปีอยู่แล้วปู่เข็มพ่อห้องพ่อแจ่มวัดโชค
อืม
นะพ่อหัววัดกลางวังเย็น
โอ้โห
อ่าพ่อยอดสูงวัดใหญ่อ่างทองปู่เทียนป่าไก่
อืม
นะครับหลวงพ่อค้ำวัดกำแพงใต้ปลัดเกตวัดตาลอมรินทร์แปดรูป
โอ้โห ครบ
ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะเหรียญปู่เข็มเหรียญนี้สวยไหม สวย
ใช่
สวยแล้วอะสภาพแบบนี้ถือว่าสวยสุดๆแล้ว
ใช่
ครับปู่ไข่เชิงเลนไปอ่านในประวัติปู่ไข่เลยหนังสืองานศพปู่ไข่บันทึกแล้วปู่ไข่เนี่ย มาเรียนวัดถ้ำขุนแผนเจ็ดปี
อืม
จากนั้นก็กลับมาอยู่กับปู่เอี่ยมวัดปากลัด
อืม
หรือวัดลัดด่าน
อืม
แม่กองแล้วก็กลับมาเรียนเรียนวิชากับปู่เข็ม
อืม อืม
ตอนเรียนวิชากับปู่เข็มอะอยู่กับพ่อฟักวัดบ้านโป่ง
อืม เกจิเบอร์หนึ่งของบ้านโป่งคือปู่เข็ม
ใช่ ที่แพงที่สุดในอดีตมาก็ปู่เข็ม แต่เหรียญพ่อชุ่มอ่ะ มาแพงมากๆตอนที่ไฟไหม้ตลาดบ้านโป่งแล้วบ้านเจ็กใช้มีรูปพ่อชุ่มแล้วไม่ไหม้อยู่หลังเดียว นั่นแหละครับโอ้โห อยากอยากให้เพื่อนๆเนี่ย ที่เช่าพระกันอยู่เนี่ยบางคนเช่าพระเป็นสิบล้านได้ วัตถุมงคลปู่เข็มวัดม่วง
อาจารย์มีเหรียญ ปู่ไข่รุ่นแรกให้ชมไหมครับ
ถ้ามีปู่ไข่วางกับปู่เข็มอะผมเลือกแขวนปู่เข็มไง
เพราะว่าเป็นไข่
ผม ผมก็เลยไม่ได้ซื้อเหรียญปู่ไข่ แต่แปลกเหรียญที่มีจานอะมักจะเป็นเหรียญกระไหลทอง อันนี้ต้องบอกว่าปรมาจารย์
อืม
แห่งบ้านโป่งปู่เข็มวัดม่วง แล้วสวย เลี่ยมทองพร้อมแขวน ต้องบอกว่า พอรู้ประวัติเหรียญเก่าของประเทศไทยสองสี่หกสี่นี่ก่อนเหรียญเบญจภาคีทุกเหรียญในประเทศนะ
ใช่
โหต้องบอกว่า ในประเทศนี้คนที่มีเหรียญปู่เข็มสภาพนี้
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่สุปกรณ์นะครับหนึ่งแสนบาท โอ้พี่ทวีใส่มาแสนห้าพันไม่ทัน
แสนห้าพันไม่ทันครับ
ใช่ นิดเดียว
โอ้ปู่เข็มวัดม่วงเหรียญนี้
ยินดีด้วยครับ
โหต่อไปถ้าพูดถึงว่าใครเป็นเจ้ากรมเหรียญปู่เข็มเนี่ย
อืม ชัดเลย พี่สุปกรณ์
ต้องนึกถึงสุภกรเลย ต้องบอกว่าเหรียญปู่เข็มสภาพนี้นะให้นับเอาว่าในในประเทศนี้เลยเหลือเหลือไม่ถึงยี่สิบเหรียญนะ
ใช่
คือต้องบอกครับว่าพิชิตเหรียญปู่ไข่รุ่นแรกอ่ะไม่ได้แตกต่างอะไรจาก ปู่เข็มยังเก่ากว่าไม่ได้แตกต่างอะไรจากถ้าถามผมมาเหรอ
อืม
ผมว่าผมว่าไม่ได้ดูยากอะไรอ่ะ
ปกติมาก
เหรียญแกะบล็อกสด
ปกติ
ถูกไหมเหรียญปีตีซะว่าปีแปดศูนย์
อืม
ผมว่า ถ้ารู้เรื่องการแกะบล็อกสดรู้เรื่องความเก่ารู้เรื่องกระไหลทองโบราณให้ให้ให้คุณได้เจอเหรียญแท้นะ
ใช่
ให้คุณไม่เคยเห็นเหรียญนั้นมาเลยคุณก็รู้ว่าเนี่ยแท้
ใช่ แบบกระชับสั้นๆเรื่องปู่ฟัก ให้ฟังสักนิดครับเพิ่งได้เหรียญสองสี่หกหนึ่งมาครับ
อ่า <coughs> เอากระชับกระชับเลยนะ
อ่า
พ่อฟักเป็นพระเกจิที่ทำให้นายช่างฝรั่งตักบาตรทำบุญทุกวัน
อืม
สมัยก่อนวัดบ้านโป่งเนี่ยเป็นวัดที่ไม่มีใครมาทำบุญ
อืม
เพราะตอนนั้นนะคนจะไปทำบุญแต่วัดบ้านยาง
อืม
วัดบ้านยางวัดเดียวเนี่ยมีพระจำพรรษาที่วัดเป็นร้อยรูป
อืม
ต้องต้องแยกเป็นสองโบสถ์แยกเป็นสองวัด
อืม
ในสมัยหลวงพ่อพุ่ม
ครับ
พ่อฟักเนี่ย มาบวช
อืม
เป็นเป็นเป็นศิษย์เขาเรียกนะเป็นศิษย์ด้วยและเป็นน้องบุญธรรมปู่เข็มวัดม่วงด้วย
อืม
พ่อปู่เข็มกับพ่อพ่อฟักเนี่ยเป็นช่างเผาอิฐมอนทำอิฐกระเบื้อง
อืม
อ่าพ่อปู่ฟักชื่อนายเย็นพ่อปู่เข็มชื่อนายโดส
ครับ
แต่พ่อหลวงพ่อฟักเนี่ยตายเพราะถูกผีมอนทำ
อืม
พ่อปู่เข็มเนี่ยนะนายโดสเนี่ยก็เลยเอาพ่อฟักมาชุบเลี้ยงเป็นน้องบุญธรรม
ครับ
ของปู่เข็มแล้วก็บวชด้วยกัน
อืม
ก็คือเรียนวิชาจากปู่เข็มแล้วก็เก่งมาตลอด
อ๋อ
อ่าพ่อฟักก็มาเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านโป่ง
อืม
แสดงอภินิหารให้คนบ้านโป่งเห็นจนคนบ้านโป่งเริ่มมาทำบุญ
อืม
ที่วัดบ้านโป่ง อ่าแล้วคราวนี้ทางรถไฟบ้านโป่งก็สร้างขึ้นพอดี
อ่า
ปรากฏว่าฝรั่งก็ชอบไปยิงนก
อืม
ยิงนกที่วัดบ้านโป่งทีไรก็ยิงไม่เคยออก
อืม
ฝรั่งก็งงแต่พอเวลายิงนกปุ๊บนกตกปั๊บฝรั่งจีหมาวิ่งไปเก็บนก
อืม อืม
และไอหมาตัวเนี้ยไอหมารักของฝรั่งคนนี้ที่เขาเป็นช่างคุมสร้างรถไฟอ่ะ
อืม
ดันไปโดนหมาวัดกัด
อืม
ก็แขนก็ตามยิงหมา
อืม
แล้วก็แปลกใจว่าทำไมยิงหมาไม่ออก
โอ้โหมาวัดเนี่ยนะ
หมาวัดยิงไม่ออก
โอ้โห
ก็ตามยิงหมาจนเข้าไปในวัดบ้านโป่งไปเจอพ่อฟัก
อืม
ออกมาวันนั้นฝรั่งตักบาตรทุกวันวันพระก็ไปทำบุญฟังเทศ
อืม
เขาจึงมีบอกว่าเรื่องว่าพ่อฟักเนี่ย ยกมือหยุดรถไฟได้
ใช่
นี่คือเรื่องราวของหลวงพ่อฟักอุตตโม ไม่ได้แค่นั้นหลังจากที่หลวง อาสังฆราชเขเนี่ย
อืม
นะกรมพระยาเจ้าวชิวรานโรรสตรวจมณฑลราชบุรีเนี่ย
อืม
พอมาเจอปู่เข็ม
อืม
แล้วก็มาเจอพ่อฟักแต่งตั้งให้หลวงพ่อฟักเป็นเจ้าคณะอำเภอบ้านโป่งเจ้าคณะแขวงบ้านโป่งในสมณศักดิ์พระครูสังฆกิจบริหาร
อืม อืม
พ่อฟักเนี่ยมรณภาพอะตำแหน่งเจ้าอาวาสเจ้าคณะอำเภอบ้านโป่งจึงไปตกกับผู้ดีบ้านยางนะ
อืม
นี่คือหลวงพ่อฟักวัดบ้านโป่งครับ กระชับพอไหมครับอ่าถ้ากระชับพอโอเค นี่คนยังรู้เลยพ่อฟักยกมือหยุดรถไฟเนี่ย
ใช่ เหรียญพ่อฟักปู่เข็มกระเสกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาต้องเสกให้อยู่แล้วครับเพราะอันนี้ถือว่าเป็นน้องบุญธรรม
ใช่สิบสิบ
แล้วสิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมอยากจะบอกนะเสียดายมากที่วัดบ้านโป่งอ่ะมีเจดีย์ใหญ่
อืม
แล้วเจดีย์ใหญ่เนี่ยใส่กระดูกเนี่ยพ่อฟักปู่เข็มและพ่อนเรียมพมรไว้
อืม
แต่ที่หลังอ่ะเจ้าอาวาสองค์หลังๆไม่รู้ไปไถ่เจดีย์ทิ้ง เพื่อเอาที่ทำอะไรสักอย่าง
ความจำสุดยอดครับนับถือ ขอบคุณอาจารย์มากครับ เป็นข้อมูลที่สุดมากๆเลย ลึกกว่า Google อีก
คือ Google ก็มนุษย์เราเนี่ยแหละครับป้อนข้อมูลเข้าไป
ใช่ใช่
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ